ASICS Novablast 3 รองเท้า Bouncing Shoe สัญชาติญี่ปุ่น นุ่มเด้ง support ในคู่เดียว ASICS Novablast นะครับที่หลาย ๆ คนติดใจได้ลองใส่นะครับที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็นเพราะความนุ่มความเด้งความ support นะครับที่อยู่ในคู่เดียวนะครับการใช้งานได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นซ้อมทำความเร็วนะครับหรือว่าจะเป็นวิ่ง chill วิ่งระยะไกลนะครับผมใครที่เคยใส่ 1 2 มาแล้วก็คงต้องติดใจแน่นอนครับแล้วตอนนี้ Novablast ออกรุ่นใหม่รุ่น 3 แล้วนะครับเรามาดูกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นจากตัวผ้า upper เลยผ้า upper ตัวนี้นะครับเป็น Engineer Mesh นะครับผม Engineer Mesh เนี่ยน้ำหนักเบายืดหยุ่นได้ดีนะครับผมแล้วก็มีความกระชับด้วยตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยถูกเย็บติดไปกับตัวของรองเท้าเลยนะครับเพิ่มความกระชับในส่วนของกลางเท้าครับ ต่อมาครับส่วนของ midsole ตัวนี้เป็นโฟมแบบใหม่นะครับที่เราบอกเอาไว้นะครับนั่นก็คือ FlyteFoam Blast Plus นะครับผมเพิ่มความ support เพิ่มความนุ่มครับแต่ยังคงตัวน้ำหนักเบาไว้อยู่ด้วยนะครับผมต่อมาเป็นส่วนของ outsole ครับ outsole ตัวนี้นะครับเพิ่มความทนทานนะครับแล้วยังให้ Trampoline Effect ด้วยให้การวิ่งเหมือนคล้ายอยู่บนเทมโปลีนเลยมีความเด้งความดีดมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะฉะนั้นใครที่จะเอา Novablast 3 ไปซ้อมทำความเร็วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ Novablast 3 ตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 250 กรัมสำหรับของคุณผู้ชายนะครับ drop อยู่ที่ drop 8 มิลลิเมตรนะครับผมสำหรับซ้อมทำความเร็วสำหรับวิ่งในระยะไกลหรือใครจะเป็นสาย chill ก็สามารถวิ่งได้เลยนะครับ Novablast 3 ตัวนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 4,900 บาท 4,900 บาทเท่านั้นเองนะครับตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ Avarin Shop ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ของเราที่ www Avarin Shop นะครับหรือเป็นช่องทางแอปพลิเคชันนะครับ Marketplace นะครับ Shopee Lazada JD ก็มีวางจำหน่ายแล้วหรือใครอยากเห็น Novablast 3 ตัวจริงนะครับตอนนี้หน้าร้านที่จำหน่ายรองเท้าของเรานะครับทั้งหมดตอนนี้มีวางจำหน่าย Novablast 3 แล้วนะครับยังไงปั๊กก็ขอฝากตัว Novablast 3 ไว้ด้วยใครที่ชอบความนุ่มความเด้งนะครับไม่ควรพลาดวันนี้ปั๊กกับ Novablast 3 ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ